เหยี่ยวนรกทะเลทรายโกวเล้งน.นพรัตน์ มือกระบี่ไร้ชื่อ นอกกระโจมปรากฏลมกันโชกอีกรา กันโชกทรายสีเหลืองเต็มท้องฟ้า กลางวันกำลังจะผ่านพ้นไป ความมืดจะชักนำความตายกลายมา บนท้องทะเลทรายอันโหดร้าย ชีวิตความจริงเปลี่ยนเป็นต่ำต้อยน้อยนิด หากสามารถมีชีวิตสืบไปย่อมมีชีวิตสืบต่อ หากไม่สามารถมีชีวิตสืบต่อ ตายแล้วจะเป็นไร ปึงอุ้ยล้มตัวลงนอนอีกราคล้ายตระเตรียมให้พวกมันส่งตนไปยังกลางลมทรายเพื่อรอคอยความตาย แต่ปึงอุ้ยเพิ่งหลับตาลงพลันได้ยินซุ้มเสียงเยียบพิกลเสียงหนึ่งถามว่า ท่านไม่กลัวตายจริงๆปึงอุ้ยไม่ต้องลืมตาขึ้นก็ทราบว่าคนกล่าววาจาเป็นใคร คนผู้นี้ยืนอยู่มุมกระโจมมองดูปึงอุ้ยโดยไม่เคยคลาดสายตามาก่อนแต่ดวงตากลับไม่มีความรู้สึกใด ขณะที่คนผู้นี้มองดูปึงอุ้ยคล้ายแมวตัวหนึ่งมองดูตัวหนอนที่ติดอยู่บนใยแมงมุมตัวหนึ่ง ชีวิตความจริงต่ำต้อยยิ่งการดิ้นรนในความเป็นความตายย่อมเปลี่ยนเป็นความโฉดเขลาหน้าหัวร่อยิ่ง มันย่อมไม่หวั่นไหวใจ แต่ตอนนี้มันกลับถามปึงอุ้ย ท่านไม่กลัวตายจริงๆ หรือว่ามันไม่เคยพบเห็นคนไม่กลัวตายมาก่อนจริงๆปึงอุ้ยปฏิเสธการตอบคำถามนี้เนื่องเพราะตนก็ไม่แน่ใจต่อคำตอบนี้ แต่ปึงอุ้ยได้กระทำไปแล้วได้แสดงออกซึ่งความทะนงและกำลังขวัญซึ่งมนุษยชาติพึงเลือกเฟ้น ในขณะเผชิญหน้ากับความตาย ปัญหาบางประการไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเป็นคำตอบและไม่ใช่คำพูดสามารถตอบได้ คนผู้นี้กลับเข้าใจดังนั้นไม่ได้ถามต่อกลับเดินช้าๆเข้ามา ท่าเดินของมันก็พิเศษพิสดารเช่นเดียวกับท่ายืน ผู้อื่นไม่ทันเห็นมันเคลื่อนไหว มันพลันเดินถึงหน้าเตียงซึ่งปึงอุ้ยยืนอยู่ กระบี่ของปึงอุ้ยจัดวางอยู่บนโต๊ะเตี้ยข้างเตียงมันพลันถามอีกว่า นี่เป็นกระบี่ของท่าน คำถามนี้ตอบได้ไม่ยากดังนั้นปึงอุ้ยตอบว่าใช่เป็นกระบี่ของข้าพเจ้า ท่านใช้กระบี่ ใช่แล้ว ทันใด ประกายกระบี่แลบแปลบดุจประกายสายฟ้า ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เห็นคนผู้นี้ยื่นมือไปหยิบฉวยกระบี่และชักกระบี่ แต่กระบี่บนโต๊ะเตี้ยพลันตกไปในเงื้อมมือมัน กระบี่ก็ชักจากฝัก กระบี่ที่ชักจากฝักเล่มหนึ่งพอตกไปในมือมันตัวมันพลันเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นคล้ายกระบี่ในมือมันกลับเปล่งประกายเจิดจ้าบาดตาดุจประกายสายฟ้า แต่ชั่วพริบตาประกายนั้นก็หายวับเนื่องเพราะมันสอดกระบี่คืนฝัก ตัวมันก็กลับคืนสู่ความสงบเยือกเย็น ผ่านไปเนิ่นนานมันค่อยเน้นเสียงทีละคำว่า ในโลกมีคนหลอมกระบี่นับพันนับหมื่นเล่ม ที่นับเป็นศาสตราวุธคมกล้ามีเพียง 2-3 เล่มเท่านั้น ปึงอุ้ยกล่าวว่า ยอดศาสตราวุธและม้าวิเศษความจริงพบได้มุ่งหวังไม่ได้อยู่แล้ว กระบี่ของท่านเป็นศาสตราวุธคมกล้า สายตาของท่านก็แหลมคมยิ่ง คนผู้นั้นถามอีกว่า ท่านเคยใช้มันฆ่าคน บางครั้งก็ใช้เพียงฆ่าผู้ที่สมควรฆ่า ผู้ที่จัดเจนในการใช้ศาสตราวุธคมกล้า จึงสามารถฆ่าคนโดยไม่ถูกคนฆ่า เพลงกระบี่ของท่านคงไม่เลว ยังพอใช้การได้ คนผู้นั้นเงียบงันไปอีกเนิ่นนานพลันกล่าวว่า อย่างนั้นท่านยังมีหนทางเลือกอีกสายหนึ่ง หนทางใด คนผู้นั้นกล่าวเสียงเย็นชาไร้ความรู้สึกว่า ใช้กระบี่ของท่านฆ่าเรา หากท่านสามารถฆ่าเราก็จะไม่ตาย ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าต้องตายใต้คมกระบี่ของท่าน คนผู้นั้นผงกศีรษะกล่าวช้าๆผู้ที่คู่ควรตายใต้คมกระบี่ของเรามีไม่มากนัก ท่านสามารถตายใต้คมกระบี่ของเรา นับว่าตายโดยปราศจากความละอาย คำพูดนี้กล่าวอย่างยโสโอหังเกินไป หากกล่าวจากปากผู้อื่นปึงอุ้ยอาจหัวร่อออกมา แต่ปึงอุ้ยไม่ได้หัวร่อเนื่องเพราะปึงอุ้ยดูออกว่าคำพูดคนผู้นี้เป็นความจริง ความจริงที่รวบรัดจำกัดทั้งไม่ได้ประโคมโอและไม่ได้ขู่ขวัญ ไม่ว่าอย่างไรสามารถตายใต้คมกระบี่คนผู้นี้ยังประเสริฐกว่าการรอความตายอยู่กลางทะเลทราย สามารถพิสูจน์ความเป็นตายกับยอดฝีมือเช่นนี้ ใหญ่มิใช่เป็นที่สบอารมณ์ของผู้ฝึกปรือกระบี่ผู้หนึ่ง พลังซ่อนเร้นในชีวิตปึงอุ้ยถูกกระตุ้นอีกครั้งอาจบางทีนี่เป็นครั้งสุดท้ายเป็นพลังซ่อนเร้นอึดสุดท้าย ปึงอุ้ยพลันกระโดดปราดขึ้นตะปบคว้ากระบี่คู่มือถามว่า พวกเราจะประลองเมื่อใดสถานที่ใด ท่านบอก สถานที่นี้เวลานี้ คนผู้นั้นกล่าวว่าไม่ได้ ตัวข้าพเจ้าอยู่ที่นี้กระบี่ก็อยู่ที่นี้ไฉนไม่ได้ คนผู้นั้นกล่าวเสียงเย็นชา ตัวของท่านกระบี่ของท่านแม้อยู่ แต่สมาธิลมปราณไม่อยู่ หากเราฆ่าท่านในเวลาและสถานที่นี้เราก็ละอายต่อกระบี่ของเรา มันกล่าวต่ออย่างเฉื่อยชาว่า ตอนนี้ท่านไม่คู่ควรกับการให้เราลงมือ ปึงอุ๋ยมองดูมัน ในใจพลันบังเกิดความเคารพเลื่อมใสมันอย่างจริงใจ เนื่องเพราะมันเคารพตัวเองดังนั้นมันจึงได้รับความเคารพเลื่อมใสจากผู้อื่น ปึงอุ้ยพลันกล่าวคำร้องขอซึ่งผู้อื่นเห็นว่าเป็นเรื่องเหลวไหลยิ่งกล่าวว่า ท่านมอบน้ำกระติกหนึ่งสุรากระติกหนึ่งเนื้อถุงหนึ่งขนมเปี๊ยะถุงหนึ่งเสื้อผ้าชุดหนึ่งพรมขนสัตว์ชุดหนึ่งแก่ข้าพเจ้า3 วันให้หลังข้าพเจ้าค่อยมาใหม่ คนผู้นั้นกลับรับปากโดยไม่ลังเลว่า ตกลง หวยเทียนพงยังไม่มีปฏิกิริยาใดแต่จุยเงินขายกระโดดปราดขึ้นร้องว่า ท่านว่าอะไร คนผู้นั้นหันกายไปจับจ้องมองนางอย่างเยือกเย็นตลอดทั้งร่างไม่มีความเคลื่อนไหวใดเพียงถามเสียงราบเรียบ ท่านไม่ได้ยินคำพูดของเรา จุยเงินพลันเยือกเย็นลงไม่เพียงเยือกเย็นลงทั้งยังก้มศีรษะกล่าวว่า เราได้ยินชัดเจน ท่านมีความเห็นใด ไม่มี สำหรับกับผู้ที่ถูกกักอยู่กลางทะเลทรายผู้หนึ่ง น้ำดื่มสุราเนื้อขนมเปี๊ยะเสื้อผ้าพรมขนสัตว์ไม่เพียงเป็นทรัพย์สมบัติรายหนึ่ง คุณค่าความหมายของมันสุดที่ถ้อยร้อยวาจาใดจะเปรียบเทียบบรรยายได้ ปึงอุ้ยนำสิ่งของทั้งหมดออกจากกระโจมของพวกมันมานานแล้ว อารมณ์ยังไม่สงบลง ความอดอยากอย่างยาวนานเกินไป ทำให้ปึงอุ้ยเปลี่ยนเป็นอ่อนแอกว่าการก่อน ความรู้สึกของคนอ่อนแอมักพลุ่งพล่านได้โดยง่าย ปึงอุ้ยไม่ได้ทวงถามเจ้าชาติจากจุ๋ยเงิน เนื่องเพราะตนไม่คิดไปไกลเพื่อไม่ต้องหลงทางเสาะหากระโจมหลังนี้ไม่พบ ปึงอุ้ยก็ไม่ต้องการให้ผู้อื่นทราบว่าตนจะจากไปไกลเนื่องเพราะตนต้องกลับมา แต่ปึงอุ้ยไม่อาจรั้งอยู่ที่เดิมขอเพียงตนพบเห็นคนผู้นั้น จะเผชิญกับการคุกคามที่ไม่สามารถต่อต้านขัดขืนชนิดหนึ่ง ไม่สามารถผ่อนคลายตนเองตลอดกาล ภายใน3 วันนี้พละกำลังสมาธิลมปราณของปึงอุ้ยต้องคืนสู่จุดสุดยอดดังเดิม จึงสามารถพิสูจน์ผลแพ้ชนะกับคนผู้นี้ ตนหากไม่สามารถผ่อนคลายตัวเองก็ต้องพ่ายแพ้แน่นอน ใต้กระบี่ไร้ไมตรีของมือกระบี่ไร้ไมตรีผู้หนึ่ง การพ่ายแพ้ก็คือความตาย ลมยะเยียบสายคละคลุ้งรัตติการกลายมาอีกครา ปึงอุ้ยเสาะพบชะง่อนหินอับลมแห่งหนึ่งดื่มน้ำหลายคำดื่มสุราหลายคำรับประทานขนมเปี๊ยะแป้งสาลีก้อนหนึ่งเนื้อตากแห้งชิ้นหนึ่ง จากนั้นใช้พรมขนสัตว์ห่อหุ้มร่างล้มตัวลงนอน ปึงอุ้ยหลับไหลไปอย่างรวดเร็วรอจนปึงอุ้ยตื่นขึ้นมาปราดแรกก็พบเห็นปกเอง รัตติการพ้นผ่านในอรุณรางรำไร ชุดขาวของปกเองดูไปคล้ายเสื้อผ้าของภูตพราย ผ่านการเสกเป่าด้วยเวทมนต์คาถา รักษาความขาวบริสุทธิ์สะอาดหมดจดและความเรียบร้อยไว้ตลอดกาล ปึงอุ้ยไม่ตื่นเต้นสงสัยเพียงยิ้มต่อมันกล่าวว่า คิดไม่ถึงท่านมาอีกแล้ว ซึ่งความจริงปึงอุ้ยไม่ได้คิดไม่ถึงจริงๆคนผู้นี้สามารถปรากฏขึ้นมาทุกเวลา ปกเองพลันถามคำถามประหลาดคำหนึ่งว่า เรามีอันใดผิดแผกจากครั้งแรกที่พบกันหรือไม่ ไม่มี แต่ท่านคล้ายผิดแผกไป ผิดแผกอย่างไร ท่านดูไปคล้ายคนได้ลาภลอยผู้หนึ่ง ซุ้มเสียงมันแฝงความเย้ยหยันเหน็บแนมปึงอุ้ยหัวร่อออกมา ด้วยสายตาคมกล้าของปกเองย่อมพบเห็นถุงหนังแพะข้างกายของปึงอุ้ย กลางท้องทะเลทรายอันโหดเหี้ยมเช่นนี้ หากมีคนยินยอมมอบสิ่งของเหล่านี้แก่ท่าน ท่านย่อมต้องจ่ายค่าตอบแทนไปก่อน หนึ่งเดียวที่ปึงอุ้ยจ่ายได้ในตอนนี้คือมโนธรรมและมนุษยธรรมของตนเอง หรือปกเองระแวงสงสัยว่าปึงอุ้ยทรยศหักหลังมัน ปึงอุ้ยไม่ได้อธิบายยามอยู่เบื้องหน้าบุคคลเยี่ยงปกเองไม่จำเป็นต้องอธิบายมากความ ปกเองพลันยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า แต่คนได้ลาภลอยเช่นท่านคล้ายไม่ได้กระทำเรื่องที่ไม่อาจพบเห็นผู้คน บางครั้งการไม่อธิบายคือการอธิบายที่ดีที่สุด ปึงอุ้ยกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงพบเห็นคนผู้หนึ่ง มันไม่ได้ต้องการให้ข้าพเจ้าอดน้ำตาย คนผู้นี้เป็นใคร คนที่ตระเตรียมรออีก3 วันให้หลังค่อยฆ่าข้าพเจ้ากับมือ ปกเองถามว่า มันตระเตรียมใช้อะไรฆ่าท่าน ใช้กระบี่ของมัน ปกเองกวาดมองกระบี่ของปึงอุ้ยกล่าวว่า ท่านก็มีกระบี่ ผู้ที่ถูกฆ่าอาจไม่ใช่ท่านหากแต่เป็นมัน อาจเป็นไปได้ แต่ยากที่จะเป็นไปได้ ท่านมีกระบี่ที่ดีเล่มหนึ่งเพลงกระบี่ของท่านก็ไม่เลวผู้ที่สามารถเอาชัยท่านมีไม่มากนัก ปึงอุ้ยถามว่า ท่านรู้จักเพลงกระบี่ข้าพเจ้าได้อย่างไรท่านไหนเลยเคยเห็นข้าพเจ้าลงมือ เราไม่เคยเห็นแต่เคยได้ยินมา ท่านเคยได้ยินมา มันฟังไม่เข้าใจความเข้มแข็งหรืออ่อนแอของเพลงกระบี่ไหนเลยฟังออกได้ ปกเองกล่าวอย่างเฉื่อยชาว่า เมื่อคืนเราได้ยินเสียงลมของท่ากระบี่ท่าน ก็ทราบว่าผู้ที่มาลอบสังหารท่านต้องรับบาดเจ็บใต้คมกระบี่ท่าน ผู้ที่สามารถหลบรอดจากท่ากระบี่ของท่านนั้นมีไม่มากนัก ดังนั้นท่านจึงจากไป ปกเองกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านเมื่อยังไม่ตายเราได้แต่จากไป รสชาติของการรอความตายเองและรอคอยผู้อื่นตกตายล้วนไม่เบิกบานใจนัก จิตใจของมันก็เย็นชาอำมหิตเช่นเดียวกับซุ้มเสียงของมันหรือไม่ มันที่จากไปเนื่องเพราะมันทราบว่าปึงอุ้ยรอดพ้นจากห้วงอันตรายแล้วหรือไร ปึงอุ้ยดื่มสุราก่อนคำหนึ่งอมไว้ในปาก จากนั้นดื่มน้ำอีกคำหนึ่งกรอกสุราลงไป ปึงอุ้ยมุ่งหวังว่าปกเองก็ดื่มเช่นนี้บ้าง วิธีดื่มเช่นนี้ไม่เพียงมีรสนิยมยิ่งมีหนำซ้ำมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ปึงอุ้ยไม่ได้ให้ปกเองดื่ม เช่นเดียวกับปึงอุ้ยไม่ติดสินบนแก่ขุนนางผู้สุจริตผู้หนึ่ง การหยิบยื่นให้ของคนผู้หนึ่ง สำหรับกับคนอีกคนหนึ่ง บางครั้งกลับเป็นการหยามเหยียด ปกเองก็สังเกตประการนี้ออกในดวงตาเย็นเยียบประดุจเหยี่ยวกลับปรากฏแววอบอุ่นขึ้นท่านถามว่า ท่านเคยเห็นคนผู้นั้นมาก่อนหรือไม่ ปึงอุ้ยส่ายหน้ากล่าวว่าไม่เคยข้าพเจ้าแทบรู้จักยอดฝีมือในเชิงกระบี่แทบหมดสิ้น แต่นึกไม่ออกว่ามีคนเยี่ยงมันอยู่ผู้หนึ่ง ท่านย่อมนึกไม่ออก ดวงตามันทอแววครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งชั่วครู่จึงกล่าวต่อช้าๆเนื่องเพราะมือกระบี่ที่แท้จริงล้วนไม่มีชื่อ คำพูดนี้แทบบรรลุถึงขอบเขตของเซน ปึงอุ้ยยังหนุ่มฉกรรจ์ย่อมไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ดังนั้นอดถามไม่ได้ว่า เพราะเหตุใด ปกเองครุ่นถึงเป็นเวลานานค่อยอธิบายได้ว่า เนื่องเพราะมือกระบี่ที่แท้จริงเพียงแสวงหาแก่นแท้ของเพลงกระบี่ คิดบรรลุถึงขั้นสุดยอดของมรรคากระบี่ บรรลุถึงขั้นที่ไม่มีผู้ใดไปถึงได้ หัวใจมันงมงายแต่กระบี่ตัวมันหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกระบี่ของมัน คู่มือที่มันเสาะแสวงหาต้องเป็นผู้ที่สามารถช่วยให้มันบรรลุถึงขอบเขตขั้นนี้ มันเองก็รู้สึกคำพูดของมันไม่น่าพึงพอใจ ดังนั้นกล่าวเพิ่มเติมว่า คนชนิดนี้ทั้งไม่แสวงหาชื่อเสียงในวงนักเลงกระทั่งถึงกับลืมชื่อแท้ของตัวเอง ปึงอุ้ยกล่าวเพิ่มเติมให้กับมันว่า ประการสำคัญที่สุดคือ พวกมันไม่ต้องการให้ผู้อื่นล่วงรู้ชื่อเสียงพวกมัน คนผู้หนึ่งหากมีชื่อเสียงเกินไป ก็ไม่สามารถกระทำเรื่องที่ตนเองตั้งใจกระทำ ท่านเป็นคนชาญฉลาดผู้หนึ่งน่าเสียดาย ปึงอุ้ยกล่าวแทนมันว่า น่าเสียดายที่คนชาญฉลาดมักมีอายุสั้น ซุ้มเสียงของปกเองเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบอีกครากล่าวว่า ดังนั้น3 วันให้หลัง เราจะไปเก็บศพให้กับท่าน วันนี้เป็นวันแรม3 ค่ำเดือน 9แล้ว